วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการสารละลายนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ โรงเรียนกระแชงวิทยาเนาะ ในหน่วยสารละลายนี้นะคะ ก็มีอยู่สามตัวชี้วัดด้วยกันนะคะ สามตัวชี้วัดนี้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง การออกแบบ การทดลองเนาะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เรียนในห้องเรียนเราก็เลยไม่ได้ทดลองเลยเสียดายมากนะคะแต่ว่าครูมีวิดีโอเกี่ยวกับการทดลองเรื่องนี้ส่งให้นักเรียนดูเหมือนกันนะคะการทดลองและอธิบายผลของชนิดตัวละลายตัวทำละลายและอุณหภูมิที่มีต่อสภาพการละลายได้ของสารรวมทั้ง อธิบายผลของความดันนะคะที่มีต่อสภาพการละลายได้ของสารโดยใช้สารสนเทศนะคะสองคือระบุปริมาณตัวละลายในสารละลายในหน่วยความเข้มข้นร้อยละปริมาตรต่อปริมาตร ร้อยละมวลต่อมวลและร้อยละมวลต่อปริมาตรเดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้มันคืออะไรนะคะและข้อสามคือตระหนักถึงความสำคัญของการนำความรู้เรื่องความเข้มข้นของสารไปใช้ โดยยกตัวอย่างการใช้สารละลายในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัย ทีนี้มาดูสารละลายคืออะไร สารละลายหมายถึงนะคะสารเนื้อเดียวที่มีอนุภาคเล็กกว่าสิบยกกำลังลบเจ็ดเซนติเมตร อันนี้เป็น เป็นอนุภาคของสารที่มีขนาดเล็กมากนะคะเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ อนุภาคเล็กกว่าสิบยกกำลังลบเจ็ดเซนติเมตรมีสารหรือธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกันอยู่นั่นเองนะคะก็เลยเรียกว่าสารที่มันละลาย โดยมีธาตุหรือสารประกอบชนิดใดชนิดหนึ่งมีหน้าที่เป็นตัวทำละลายส่วนอีกชนิดหนึ่งมีหน้าที่เป็นตัวละลายนะคะ ซึ่งตัวทำละลายเนี่ยจะมีปริมาณมากกว่าตัวละลายเสมอนะคะอย่างเช่นน้ำกับดินผสมกันก็คือกลายเป็นน้ำโคลนน้ำจะมีหน้าที่เป็นตัวทำละลายเพราะน้ำมีปริมาณมากกว่าเห็นไหมคะน้ำสีเหลืองๆมีมากกว่า นะคะตรงนี้แล้วก็ดินจะมีหน้าที่เป็นตัวที่โดนละลาย หรือเขาเรียกว่าตัวละลายนั่นเองรวมกันกลายเป็นน้ำโคลนนั่นเองนะคะ ทีนี้มันมีหลักพิจารณาตัวทำละลายและตัวละลายอยู่สองหลักด้วยกันหนึ่งคือตัวทำละลายและตัวละลายอยู่ในสถานะเดียวกัน สถานะเดียวกันก็คือเป็นสถานะของแข็งของเหลวและแก๊สถ้าอยู่ในสถานะของเหลวกับของเหลวด้วยกันเขาเรียกว่าอยู่ในสถานะเดียวกันหรือของแข็งกับของแข็งด้วยกันเรียกว่าสถานะเดียวกัน นะคะและอีกประเภทหนึ่งก็คือตัวทำละลายและตัวละลายที่อยู่ในสถานะที่แตกต่างกัน ก็คืออย่างเช่นมีของเหลวผสมกับของแข็งเป็นต้นนะคะมาดูอันแรก นะคะตัวทำละลายและตัวละลายที่อยู่ในสถานะเดียวกันครูยกตัวอย่างสถานะของเหลวนะคะส่วนของเหลวคือสถานะเดียวกัน เขาบอกว่าสารที่มีปริมาณมากกว่าจะเป็นตัวทำละลายและสารที่มีปริมาณน้อยกว่าจะเป็นตัวถูกละลายหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวละลายนั่นเองนะคะอย่างเช่นแอลกอฮอล์ล้างแผล นะหรือแอลกอฮอล์ล้างมือของเรานี้นะคะมันมันมันเรียกต่างกันนะคะแอลกอฮอล์ล้างแผลสีฟ้าๆเนี่ยเขาเรียกว่าเมทิลแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้จะกินไม่ได้นะ จะกินไม่ได้ เมทิลแอลกอฮอล์ไว้ล้างแผลเนี่ยกินไม่ได้แต่ถ้าเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยข้างล่างเนี่ย เอทิล เอทิลแอลกอฮอล์กินได้ นะคะอันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์ที่ ใช้ในการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือของเรานี่แหละนะคะใช้ในการทำ เจลแอลกอฮอล์ใช้ในการทำแอลกอฮอล์ที่เป็นเหล้า นะคะ แอลกอฮอล์ที่เป็นเหล้าอย่างเช่นอ่ะวิธีการจำเนาะเอทิล A ออ่างใช่ไหมคะ eat ที่แปลว่ากินเนาะ A eat กินได้นั่นเองวิธีการจำก็คือเอทิลแอลกอฮอล์ อันนี้ครูยกตัวอย่างว่าแอลกอฮอล์ร้อยละเจ็ดสิบ โดยปริมาตรคำว่าร้อยละหมายถึงหนึ่งร้อยในหนึ่งร้อยมีอยู่เจ็ดสิบ นะคะในหนึ่งร้อยมีอะไรอยู่เจ็ดสิบ มีแอลกอฮอล์อยู่เจ็ดสิบ เห็นไหมคะ ในหนึ่งร้อยมีแอลกอฮอล์อยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเป็นอะไรคะที่ผสมอยู่ อีกอีกเท่าไหร่จะครบหนึ่งร้อยก็คืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะครบร้อยก็คือมีน้ำอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเอทิลแอลกอฮอล์เจ็ดสิบลูกบาศก์เซนติเมตร เป็นตัวทำละลายส่วนน้ำนะคะสามสิบลูกบาศก์เซนติเมตรเป็นตัวละลายก็คือน้ำมีปริมาณน้อยกว่าแอลกอฮอล์นั่นเองน้ำจึงเป็นตัวละลายส่วนแอลกอฮอล์เป็นตัวทำละลายเป็นตัวที่จะทำให้น้ำเนี่ยละลายผสมกันเรียกว่าเอทิลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละเจ็ดสิบ นะคะโดยปริมาตร นะคะปริมาตรก็คือของเหลวรวมกันนะคะ มาดูอีกสถานะหนึ่งเขาบอกว่าตัวทำละลายและตัวละลายอยู่ต่างสถานะกันก็คือมีของแข็งกับของเหลวปนกันนะคะของแข็งกับของเหลวปนกันนะคะไม่ได้เป็นของเหลวด้วยกันเหมือนเมื่อกี้นะคะของแข็งกับของเหลวปนกันยกตัวอย่างเช่นน้ำเกลือ มีน้ำผสมกับเกลือน้ำเป็นของเหลวส่วนเกลือเป็นของแข็งนะคะเกลือเป็นของแข็งน้ำเป็นของเหลว หลักการคืออะไรหลักการคือเมื่อผสมสารละลายที่มีสถานะเหมือนสารชนิดใด สารชนิดนั้นจะเป็นตัวทำละลายทันที ส่วนสารที่มีสถานะต่างออกไปจะถูกเป็นตัวทำละลาย งงใช่ไหมคะ เนี่ยเขากำลังจะบอกว่า เมื่อผสมสารละลายสองชนิดที่มันต่างสถานะกันแล้วสารที่ออกมานั้นกลายเป็นอะไร กลายเป็นน้ำเกลือ ครูผสมน้ำกับเกลือครูได้น้ำเกลือน้ำเกลือสถานะของน้ำเกลือคือเป็นอะไรคะสถานะ ของมันก็คือเป็นของเหลวสถานะของน้ำเกลือเป็นของเหลวใช่ไหมคะ ทีนี้ของเหลวจึงกลายเป็นตัวทำละลายหมายถึงน้ำเป็นของเหลวน้ำจึงเป็นตัวทำละลายส่วนเกลือเป็นของแข็ง เกลือจะกลายเป็นตัวละลายนั่นเองวิธีการจับ นะคะดูที่สถานะของมันว่ามันเป็นอะไร ส่วนนั้นนะคะจะเป็นตัวทำละลายนะคะ ต่อมาตัวอย่างสารละลายในสถานะของแข็งในชีวิตประจำวันของเราที่เห็นก็คือทองเหลืองเคยเห็นไหมทองเหลืองเนี่ยอยู่ไหน อยู่ในวัดระฆัง ระฆังอยู่ในวัดหรือระฆังอยู่ที่ไหนที่นักเรียนเคยเห็นส่วนใหญ่จะอยู่ในวัด ทองเหลืองมันประกอบไปด้วยอะไรทองเหลือง มันประกอบไปด้วยทองแดง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สังกะสี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ถามว่าทองแดงกับสังกะสี สถานะเดียวกันเป็นธาตุที่เป็นของแข็งใช่ไหมคะเป็นธาตุที่เป็นของแข็งด้วยกันปนกันเพราะฉะนั้นถ้าสถานะเดียวกันให้ดูปริมาณถ้าสถานะเดียวกันให้ดูปริมาณ อันนี้เป็นสถานะของแข็งสถานะเดียวกันดูปริมาณ ปริมาณอะไรมากกว่าอันนั้นจะเป็นตัวทำละลาย ปรากฏว่าทองแดงมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะทองแดงมากกว่าสังกะสีเพราะฉะนั้นทองแดงจะกลายเป็นตัวทำละลายทันที ส่วนสังกะสีน้อยกว่าสังกะสีจะเป็นตัวละลายรวมกันกลายเป็นทองเหลือง นะคะทองเหลืองมาจากทองแดงกับสังกะสีอีกตัวหนึ่งนะคะ เหล็กกล้าไร้สนิมนี่เหล็กกล้าไร้สนิมเลย steel นะคะเหล็กกล้า steel เหล็กกล้ามันมีอะไรผสมอยู่นั่นเองทำไมมันถึงไม่มีสนิม มันมีเหล็ก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โครเมียม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นิกเกิล แปดเปอร์เซ็นต์ สามอันเนี้ยสถานะเดียวกันคือสถานะของแข็ง บอกแล้วอะไรถ้ามันเป็นสถานะเดียวกันให้ดูที่ปริมาณปริมาณที่มากที่สุดก็คือเหล็กใช่ไหมคะมีทั้งหมด เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหล็กมีมากกว่าเพราะฉะนั้นเหล็กจะกลายเป็นตัวทำละลายทันที ส่วนตัวถูกละลายหรือตัวละลายก็เป็นโครเมียมกับนิกเกิลนะที่ผสมกันอยู่ในเหล็ก กลายเป็นเหล็กกล้าไร้สนิมนั่นเองนะคะ มาดูต่อนะคะสารละลายในสถานะของเหลวคืออะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น น้ำเชื่อม พวกเราเคยเคยกินอยู่แล้วน้ำเชื่อมเขาผสมในอะไร เขาผสมในน้ำน้ำปั่น ผลไม้หรือว่าน้ำหวานที่พวกเรากินอยู่ทุกวันนี้นะคะน้ำเชื่อมมันมีอะไรผสมอยู่ในนั้นมันมีน้ำกับมีน้ำตาลครูถามว่าสถานะแตกต่างกันหรือไม่ต่างกัน น้ำเป็นของเหลว ใช่ไหมคะส่วนน้ำตาลทรายเป็นของแข็งครูบอกว่า ถ้าสถานะต่างกันดูปริมาณไม่ได้แล้วนะคะ ดูปริมาณไม่ได้ต้องดูที่สถานะสถานะโดยรวมของมันเนี่ยน้ำเชื่อมสถานะเป็นอะไร สถานะเป็น ของเหลวเพราะฉะนั้น อะไรที่เป็นของเหลวเหมือนน้ำเชื่อมอันนั้นจะกลายเป็นตัวทำละลายก็คือในน้ำเชื่อมมีน้ำกับน้ำตาล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นของเหลวเหมือนน้ำเชื่อมก็คือน้ำ น้ำก็เลยกลายเป็นตัวที่ทำละลาย ส่วนตัวละลายก็คือน้ำตาลซูโครสหรือน้ำตาลทรายนั่นเองมีวิธีการง่ายๆต่อมาคือน้ำส้มสายชู นะคะน้ำส้มสายชูนะคะ มีส่วนประกอบคือน้ำกับกรดแอซิติก นะคะ สองอันนี้เนี่ย มันเป็นของเหลวนะ ด้วยกัน เขาไม่ได้บอกปริมาณแต่ว่าน้ำส้มสายชูประกอบไปด้วยน้ำมากกว่ากรดแอซิติกแน่นอนถ้าคุณเอากรดมากกว่าน้ำคุณจะไม่ได้น้ำส้มสายชูแน่มันจะกัดปากเธอแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นน้ำส้มสายชูน้ำจะมีปริมาณมากกว่ากรดเพราะฉะนั้นตัวทำละลายก็คือน้ำนั่นเอง นะคะ ต่อมาแอลกอฮอล์ล้างแผลเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะแอลกอฮอล์ล้างแผล นะคะ อันนี้เขาใช้เอทิลแอลกอฮอล์เนาะเขาไม่ได้ใช้เมทิลเนาะเพราะฉะนั้นกินได้นะคะเอทิลแอลกอฮอล์อยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และน้ำอีก สามสิบ เพราะฉะนั้นดูที่เปอร์เซ็นต์เนาะดูที่เปอร์เซ็นต์ก็คือ เอทิลแอลกอฮอล์มีมากกว่าเพราะฉะนั้นเอทิลแอลกอฮอล์เป็นตัวทำละลายเพราะสองชนิดนี้เป็นของเหลวด้วยกันทั้งคู่นะคะ พอได้ไหมคะ อ่าต่อมาอีกอันนึงคือสถานะแก๊สนะคะมีสารละลายที่อยู่ในรูปของแก๊สด้วยก็คืออากาศที่เราหายใจอยู่ทุกวันนี้มันไม่ได้มีแค่ออกซิเจนที่เราหายใจอย่างเดียวนะคะอากาศที่เราหายใจอยู่ มีอะไรบ้าง หลักๆคือมีแก๊สไนโตรเจน ไนโตรเจน N นะคะไนโตรเจนและออกซิเจน แล้วก็แก๊สอื่นๆอย่างเช่นก๊าซอาร์กอนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราเผากันอยู่นะคะ แต่ว่าในอากาศมีแก๊สไนโตรเจนถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนแก๊สออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปมีแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เราหายใจเอาแก๊สเข้าไป นะคะเราเอาออกซิเจนเข้าไปหมดเลย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของไนโตรเจนเราก็หายใจออกมาเท่าเดิม หายใจเข้า เจ็ดสิบแปด หายใจออกก็ เจ็ดสิบแปด ไม่ได้ดูดไนโตรเจนไปใช้เลยนะคะแต่เราเอาออกซิเจนไปใช้เพราะฉะนั้นไนโตรเจนก็ออกมาไนโตรเจนกับแก๊สอื่นๆส่วนใหญ่นะคะพวกนี้มีสถานะเดียวกันก็คือเป็นแก๊สใช่ไหมคะ ให้ดูที่ปริมาณที่มากที่สุดปริมาณที่มากที่สุดก็คือไนโตรเจนมีเจ็ดสิบแปดเพราะฉะนั้นไนโตรเจนจะกลายเป็นตัวทำละลาย ส่วนตัวละลายก็คือออกซิเจนกับแก๊สอื่นๆนะคะ อีกอันนึงคือแก๊สหุงต้มเนี่ยใครมีแก๊สอยู่ที่บ้านก็คงจะรู้ดีนะคะ กลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นเหม็นๆนะถ้าแก๊สรั่วพวกเราก็จะรู้สึกนะคะแก๊สหุงต้มประกอบไปด้วยอะไรประกอบไปด้วย แก๊สโพรเพนกับแก๊สบิวเทน สองอันนี้มีสถานะเป็นแก๊ส ด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นดูที่ปริมาณ ปริมาณของแก๊สโพรเพน มีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวทำละลายก็คือโพรเพนส่วนตัวละลายก็คือบิวเทนนั่นเองนะคะ อ่ะแก๊สหุงต้มครูเพิ่มเติมให้นะคะแก๊สหุงต้มย่อมาจากแก๊ส แอล พี จี นะคะ แก๊ส แอล พี จี รถคันไหนที่เติม แอล พี จี รถคันนั้นก็คือเหมือนเอาแก๊สหุงต้มบ้านเราเนี่ยแหละไปเติมเราสามารถเอาแก๊สบ้านเราไปเติมได้นะคะแก๊ส แอล พี จี ก็คือแก๊สหุงต้มนั่นเอง อ่ะต่อมาทีนี้มาดูว่า ความสามารถหรือสภาพการละลายได้ของสารว่ามันจะละลายได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเกี่ยวข้องกับอุณหภูมินะคะ เขาบอกว่า ความสามารถในการละลายได้ของตัวทำของตัวละลายในตัวทำละลายจนกลายเป็นสารละลายอิ่มตัวณอุณหภูมิหนึ่งหนึ่ง กำลังจะบอกอะไรกำลังจะบอกว่ามีสารแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีความสามารถในการละลายได้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะคะอุณหภูมิเขายกตัวอย่างนะคะชนิดของสารมาห้าชนิดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชนิดนี้นะคะสภาพละลายได้ของสารในหน่วยกรัมในน้ำหนึ่งร้อยกรัมณอุณหภูมิต่างๆเริ่มจากศูนย์องศาเซลเซียสเริ่มจากศูนย์องศาเซลเซียสก็คือน้ำกลายเป็นน้ำแข็งนะคะถ้าน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็ง ที่ศูนย์องศาเซลเซียสส่วนน้ำจะกลายเป็นไอ ที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสอันนี้ครูยึดกับน้ำแต่ทีนี้เขาไม่ได้เอาน้ำมาทดสอบนะคะเขาเอาโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์สูตรคือ เอ็น เอ ซี แอล ก็คือเกลือแกง ที่เรากินอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะคะเกลือแกงที่เรากินอยู่สีขาวๆเนี่ยนะคะเกลือแกงเกลือแกงเนาะโซเดียมคลอไรด์นะคะดูที่อุณหภูมิศูนย์องศา เกิดการละลายที่ สามสิบห้าจุดเจ็ด กรัมในหนึ่งร้อยกรัมนะละลายได้แค่สามสิบห้ากรัม เมื่อเพิ่มอุณหภูมิไปถึงอ่ายี่สิบองศาเริ่มละลายเพิ่มขึ้นใช่ไหมเริ่มเป็นสามสิบหกกรัม เมื่ออุณหภูมิมาถึงหกสิบองศาเซลเซียสเริ่มละลายได้ สามสิบเจ็ดจุดสาม เพิ่มขึ้นใช่ไหม จนมากที่สุดที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาเกลือละลายได้ สามสิบเก้าจุดสอง กรัม นะคะถ้าคุณถามว่าเกลือชอบร้อนหรือชอบเย็น นักเรียนตอบได้ไหมคะได้ เกลือชอบความร้อนเพราะเกลือละลายได้ดีที่อุณหภูมิสูงนะคะเกลือละลายได้ดีที่อุณหภูมิสูงก็คือเกลือละลายได้ดีที่ สามสิบเก้าจุดสอง นั่นเองนะคะ นี่นะคะแป๊บหนึ่งครูจะปิดเสียงไว้ก่อนนะคะ เกลือละลายได้ดีที่ สามสิบเก้าจุดสอง เพราะฉะนั้นเกลือชอบความร้อนมาดูอีกตัวหนึ่งโซเดียมไนเตรตนะคะโซเดียมไนเตรต นักเรียนดูนะคะ ที่ศูนย์องศาละลายได้เจ็ดสิบสี่ เพิ่มอุณหภูมิขึ้นมาละลายได้เพิ่มเพิ่มเพิ่มจนสุดท้ายละลายได้ดีที่ หนึ่งร้อยองศาละลายได้หนึ่งร้อยแปดสิบเยอะมากใช่ไหมคะ อันนี้คือเมื่อเพิ่มความร้อนนักเรียนจะเห็นว่าสารจะมีความสามารถในการละลายได้เพิ่มขึ้นนะคะมีอะไรละลายได้น้อยลงไหมคะมีนะคะยกตัวอย่างเช่น ลิเธียมคาร์บอเนตตัวนี้นะลิเธียมคาร์บอเนตเห็นไหมคะ เมื่อศูนย์องศาเนี่ยเขาละลายได้ หนึ่งจุดห้า แต่เมื่อไปดูเห็นไหมคะยี่สิบองศาเหลือ หนึ่งจุดสาม หกสิบเหลือหนึ่งพอหนึ่งร้อยองศา เหลือ ศูนย์จุดเจ็ด เท่านั้นเองคือละลายได้น้อยมาก นะคะละลายได้น้อยมาก เนาะ ละลายได้น้อยลงแต่อันอื่นละลายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีแคลเซียมคลอไรด์ด้วย ดูซิ แคลเซียมคลอไรด์เนี่ยนะคะเริ่มต้นศูนย์องศาละลายได้หกสิบ พอหกสิบองศาเซลเซียสโหละลายได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แต่พอหนึ่งร้อยองศาเขาบอกว่าฉันไม่ละลายอีกต่อไปแล้ว เขาเรียกว่ามันอิ่มตัว ถ้าสารไม่เกิดการละลายแล้วไม่ว่าจะเพิ่มอุณหภูมิไปมากน้อยแค่ไหนก็ตาม เขาเรียกว่ามันอิ่มตัวแล้ว ก็คือแคลเซียมคลอไรด์อิ่มตัวที่อุณหภูมิหกสิบองศาเซลเซียส ถึงจะต้มให้ร้อนขนาดไหนมันก็ไม่ละลายเพิ่มมากไปกว่านี้เขาเรียกว่ามันอิ่มตัวที่แค่นี้นะคะส่วนสารอื่นๆอาจจะอิ่มตัวที่อุณหภูมิมากกว่านี้ก็ได้ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าปัจจัยที่มีผลต่อการละลายได้ละลายได้ของสารมีอะไรบ้างหนึ่งเลยอุณหภูมิเลยเกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวข้องเลย ทำไมถึงมีผลนะคะเพราะ ตัวละลายที่เป็นของแข็ง และของเหลวจะละลายได้มากขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น เมื่อร้อนขึ้นนะเมื่อเพิ่มความร้อนมันจะละลายได้ดีขึ้นนั่นเอง ส่วนตัวละลายที่สถานะเป็นแก๊สเขาบอกว่าอะไรที่เป็นแก๊สเนี่ยจะละลายได้น้อยลงเมื่ออุณหภูมิสูงแก๊สจะละลายได้น้อยได้ช้า อะไรที่เป็นแก๊สจะละลายได้น้อยลงเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นตรงข้ามกับของแข็งกับของเหลวนักเรียนจำให้ได้นะ ของแข็งกับของเหลวชอบความร้อนนะคะ ของแข็งกับของเหลวชอบอุณหภูมิสูงแต่แก๊สชอบอุณหภูมิต่ำมันจะละลายได้ดี สองคือชนิดของตัวทำละลายมีผลอย่างไร ตัวทำละลายแต่ละชนิดจะละลาย ตัวละลายชนิดเดียวกันได้แตกต่างกัน อย่างเช่นน้ำเนี่ยเป็นตัวทำละลายที่ดีน้ำจะสามารถละลายเกลือละลายน้ำตาลก็ได้ แต่ก็มีสารบางชนิดนะคะที่จะต้องใช้ในการละลายสารบางอย่าง อย่างเช่นบางอย่างไม่ละลายในน้ำอาจจะละลายในน้ำมันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นชนิดของตัวทำลายก็มีผลนะคะต่อการทำให้มันละลาย สาม ขนาดของตัวละลายมีผลนะคะเกี่ยวข้อง ตัวละลายที่มีขนาดเล็กจะละลายได้เร็วกว่าตัวละลายที่มีขนาดใหญ่เนื่องจากมีพื้นที่ผิวสัมผัสมากกว่าอันนี้ยกวันนี้ ครูยกตัวอย่างนะ น้ำตาลทรายน้ำตาลทราย กับน้ำตาลก้อน นักเรียนคิดว่าอะไรจะละลายได้เร็วกว่ากันเมื่อเอาไปละลายลงในน้ำ น้ำร้อน คำตอบก็คือน้ำตาลทราย ละลายได้เร็วกว่าน้ำตาลก้อนนะคะ ละลายได้เร็วกว่าเพราะอะไร เพราะน้ำตาลทรายละเอียดกว่ามีขนาดเล็กกว่าเพราะฉะนั้นขนาดของเล็กๆของมันมีพื้นที่ในการสัมผัสกับ กับน้ำมากกว่าน้ำตาลก้อน นะคะน้ำตาลก้อนเนี่ย มันมีส่วนที่สัมผัสกับน้ำส่วนข้างในที่มันอยู่ในก้อนนั้นอ่ะมันสัมผัสกับน้ำไม่ได้หรือสัมผัสกับน้ำได้น้อยเพราะฉะนั้นน้ำตาลทรายจะละลายได้เร็วกว่าน้ำตาลก้อนแน่นอน ขนาดเล็ก เร็วกว่าวิธีการจำ จำอย่างเช่นคนตัวเล็กวิ่งเร็วกว่าคนตัวอ้วนนั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่ก็คือการคนการเขย่าและการปั่นเหวี่ยง นะคะจะทำให้เกิดการละลายได้ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเวลานักเรียนเอา นักเรียนชงโอวัลตินเอานมเอากาแฟเอานมเอาโอวัลตินเอานมข้นเอาน้ำตาลผสมกันเทน้ำร้อนลงไป ให้คนใช่ไหม ยิ่งคนเร็วเท่าไหร่ ยิ่งคนเร็วเท่าไหร่ ยิ่งละลายได้เร็วเท่านั้น ถ้าเราไม่คนเลยตั้งทิ้งไว้เฉยๆอ่ะมันจะละลายได้ช้ามาก เพราะฉะนั้นการคนทำให้การ เคลื่อนที่ของอนุภาคมันเร็วขึ้น มันจึงเกิดการละลายได้ดีขึ้นนั่นเอง อ่าและข้อห้าคือความดันมีผล ความดันมีผลต่อตัวตัวทำลายที่เป็นแก๊สเท่านั้นนี่จำไว้เลยนะคะ เมื่อความดันสูงขึ้น นะคะ ตัวละลายจะละลายในตัวทำลายได้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นน้ำอัดลม เขาอัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป น้ำอัดลมเขาอัดแก๊สที่ความดันสูงๆนะคะก็เลยทำให้ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มันละลายอยู่ในน้ำโค้กของเธอเนี่ยได้มากขึ้น เวลาเธอเปิดออกมาฟองมันก็ฟู่ออกมาเลยนะคะ ความดันมันถูกเปิดออก นะคะ ต่อมาความเข้มข้นของสารละลายมีอยู่สามตัว คืออะไรบ้าง หนึ่ง ร้อยละโดยมวล สอง ร้อยละโดยปริมาตร และสามร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ ร้อยละโดยมวลคืออะไร ร้อยละโดยมวลก็คือหน่วยความเข้มข้นที่บอกถึงปริมาณตัวละลายเป็นกรัม ที่ละลายในสารละลายหนึ่งร้อยกรัม ถ้าพูดง่ายๆ ขอขออภัยนะคะนักเรียน ร้อยละโดยมวลก็คือของแข็งละลาย ของแข็ง ยก ของแข็ง ร้อยละโดยปริมาตร นะคะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นของเหลวนะปริมาตร ก็คือหน่วยความเข้มข้นที่บอกถึงปริมาณตัวละลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรที่ละลายในสารละลายหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยอะไรก็ช่างที่เป็น ซี ซี เนี่ยลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือ ซี ซี นะ ละลายอยู่ใน ซี ซี ด้วยกันของเหลวในในของเหลวครูกำลังจะบอกว่าของเหลวที่ละลายอยู่ในของเหลวเขาเรียกว่าร้อยละโดยปริมาตร ร้อยละโดยมวลก็คือของแข็ง ที่ละลายใน ของแข็ง และอันที่สามก็คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรก็คือของแข็งที่ละลายอยู่ใน ของเหลว นะคะเดี๋ยวครูจะให้ดู นะคะให้ให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะอันนี้เป็นวิดีโอเดี๋ยวครูจะให้ดูอีกที ค่ะเขาบอกว่าการใช้สารละลายในชีวิตประจำวันนะน้ำส้มสายชูยกตัวอย่างนะคะน้ำส้มสายชู มีน้ำเป็นตัวทำละลายและกรดแอซิติกเป็นตัวที่ละลายอยู่นั่นเองซึ่งความเข้มข้นมีร้อยละ สี่ถึงสิบแปด โดยปริมาตร ร้อยละสี่โดยปริมาตรหมายถึงว่ามีกรดแอซิติกอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำนะคะกรดแอซิติกอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ และมีน้ำอยู่อีก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถึงจะครบร้อยเนาะ ก็คืออันนี้เป็นร้อยละโดยปริมาตร นะคะเป็นร้อยละโดยปริมาตรนั่นเอง ก็คือของเหลวในของเหลวถ้านักเรียนเดา น้ำส้มสายชูมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนนะคะทำให้ระคายเคืองเนื้อเยื่อต่างๆกัดกร่อนโลหะและพลาสติกได้เพราะมีฤทธิ์เป็นกรดยิ่งความเข้มข้นของกรดมากเท่าไหร่ยิ่งกัดกร่อนได้มากเท่านั้นนะคะ สองก็คือแอลกอฮอล์ล้างแผล เอทิลแอลกอฮอล์เป็นตัวทำละลายส่วนน้ำเป็นตัวละลายโดยความเข้มข้นร้อยละเจ็ดสิบโดยปริมาตรเห็นไหมก็คือของเหลวอยู่ในของเหลว ของเหลวในของเหลวก็คือมีแอลกอฮอล์กับน้ำรวมกันอยู่นะคะ อีกอันนึงคือน้ำยาล้างเล็บ นะคะน้ำยาล้างเล็บใช้อะซิโตนเป็นตัวทำละลายและน้ำเป็นตัวละลายเพราะฉะนั้นอะซิโตนมีมากกว่าน้ำ นะคะความเข้มข้นร้อยละแปดสิบโดยปริมาตรหมายถึงมีอะซิโตนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์คะ อะซิโตนอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมีมีน้ำอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงจะครบหนึ่งร้อย อันนี้มีความเป็นพิษต่ำนะคะแต่ทำให้เกิดการระคายเคืองทางเยื่อบุหายใจถ้าเราสูดเอาน้ำยาเล็บเข้าไปมากๆไม่ดีนะคะ อีกอันนึงคือทินเนอร์นะทินเนอร์อยู่ในเกี่ยวกับการซ่อมรถเนี่ยนะคะหรือใช้เป็นสารละลายอะไรสักอย่างนะคะทินเนอร์มีโทลูอีนเป็นตัวทำละลาย และมีเอสเทอร์คีโตนและแอลกอฮอล์เป็นตัวละลายผสมกันอยู่นะคะ โทลูอีนเนี่ยจะมากที่สุดจึงเป็นตัวทำละลาย นะคะถูกใช้เป็นตัวทำลายสารเคมีอื่นๆอย่างเช่นสีทาบ้านน้ำหมึกหรือใช้ทำความสะอาดคราบสกปรกจากน้ำมัน เป็นพิษต่อระบบทางเดินหายใจห้ามดมนะสูดทินเนอร์เข้าไปเนี่ยอันตรายนะคะ อีกอันนึงนะคะต่อมาน้ำเกลือที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเราเห็นน้ำเกลือที่ให้ให้กับผู้ป่วยอยู่เนาะน้ำเกลือนี่มีน้ำเป็นตัวทำละลายแสดงว่าน้ำมากกว่าใช่ไหมคะ และมีโซเดียมคลอไรด์มีเกลือแกงเป็นตัวละลายอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าร้อยละโดยอะไรคะ ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเห็นไหมคะความเข้มข้นร้อยละ ศูนย์จุดเก้า โดยมวลต่อปริมาตรแสดงว่าอะไรคะแสดงว่า มีน้ำ อยู่เท่าไหร่ มีเกลืออยู่ ศูนย์จุดเก้า ในหนึ่งร้อยมีเกลืออยู่เก้ากรัม มีเกลืออยู่เก้ากรัมมีน้ำอีก เก้าสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ถึงจะครบหนึ่งร้อยมีน้ำอยู่เก้าสิบเอ็ดลูกบาศก์เซนติเมตร รวมกันได้หนึ่งร้อย เขาจึงเรียก เขาจึงเรียกว่าเป็นน้ำเกลือ ความเข้มข้นร้อยละ ศูนย์จุดเก้า โดยมวลต่อปริมาตรคือมีของแข็งละลายอยู่ในของเหลวนะคะ เพื่อปรับสมดุลเกลือแร่นะคะในร่างกายและความเข้มข้นร้อยละสิบห้าโดยมวลต่อปริมาตรเพื่อเป็นยาระบายนะคะ มาดูที่แก๊สหุงต้ม แก๊สหุงต้มมีโพรเพนเป็นตัวทำละลาย โพรเพนเป็นตัวทำละลาย โพรเพนมากกว่านะคะ บิวเทนเป็นตัวถูกละลายอยู่ อัตราส่วนโพรเพนต่อบิวเทนคือ เจ็ดสิบต่อสามสิบ เพราะฉะนั้นมีโพรเพนอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บิวเทนอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อันนี้ก็เป็นการหุงต้ม สารทำความสะอาดห้องน้ำ ยาห้องล้างห้องน้ำมีอะไร มีกรดไฮโดรคลอริก นะคะ หรือกรดซัลฟิวริกก็ได้เป็นตัวละลายอยู่นะคะ มีฤทธิ์กัดกร่อนผิวหนังและเนื้อเยื่อนะคะ เขาจะเอาน้ำผสมกับกรดนะคะ เป็นน้ำกรดทำความสะอาดกัดกร่อนห้องน้ำคราบสกปรกได้ สารเคมีกำจัดศัตรูพืช ดี ดี ที พวกนี้นะคะ ใช้น้ำเป็นตัวทำละลายนะคะ เพื่อเจือจางก่อนใช้งาน บางคนเนี่ยเอาสาร ดี ดี ที ไปใส่เยอะมากเกินไป ก็เลยทำให้เกิดอันตรายได้ เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมได้นะคะ อ่า จบแล้วนะคะ วันนี้ ก็ครูจะส่งวิดีโอเกี่ยวกับ เรื่องนี้อีกสามคลิปนะคะ ไปให้นักเรียนดูเป็นวิดีโอสั้นๆ หรืออาจจะเป็นวิดีโอใน YouTube สั้นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้สารละลายในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนสามารถไปทบทวน ดูได้ เดี๋ยวครูจะให้ ให้นักเรียนไปทบทวนแล้วจะให้ ตอบคำถามนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นการเก็บคะแนนในเรื่องนี้นะคะ ก่อนที่จะไปเรื่องถัดไป นะคะ ถ้ามีอะไร ไม่เข้าใจสอบถามมาได้เสมอนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ